สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง piggydeal นะคะ
ใช่ วันนี้เราสองคนจะพาไป เอ้ยเรา
เราเห็นไปด้วยไม่เนียนเลย
อะไรหนึ่งสองสาม
โอ้
สวัสดีค่ะว่าใหม่หนึ่ง
เราจะมาทำ
เป็น reaction นะ
ใช่ค่ะเพลง
ก็คือ
คือเราดู Kingdom กัน แล้วเราก็แบบว่ามีวงที่ไม่รู้จักก็คือวง The Boyz ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยแบบว่า เฮ้ย ปัง ก็เลยคุยกันว่า เราดูค่ะ
จะมา
เราจะดูค่ะ
แต่อันนี้ไม่ได้ react เป็น MV นะคะเป็น
มันคือเพลงThe Stealer
The Boyz ใช่เป็นของสตูดิโอชมชุมชมชุมสตูดิโอชุมชุมโอเค อ๋อชุมที่แปลว่าเต้น I don't know อ่ะเนี่ย
โอ้ย
จัดไป
บ๊ายบาย
ไป
ขนาดถือใช่ อันนี้คือ คนนี้หลังรอดแล้วอะ
หลังเหรอ
คือไม่ได้ เวลา
หล่อมาก
เมย์คนเดียวนะ
คนนี้หล่อมาก
ขาววะ
เฮ้ยคนนี้ก็ดีผมสีน้ำตาลอ่ะ
มองไม่เห็นเลย คนนี้หล่อหล่อหล่อ
เฮ้ยหล่อมากอ่ะ
โหขาว
เบลหื่นกาม
เดี๋ยว
ขาวจริง
นี่คือ
เฮ้ยคนนี้ก็หล่อนะใช่ป่าวะ
ไม่เคยดูเลย ทำไมเราไม่เคยรู้อะไรที่ความลับของโลกเหรอ
เราพลาดอ่ะ
หุ่นดีจังอะดิว ชอบหุ่นแบบนี้ไงเหมือน คนนี้ปะวะ คนนี้ที่ดูใน Kingdom อ่ะ
เป็นเด็กเหรอทำไมหน้ามันเด็กจังอะ
คนนี้ว่าแต่
เป็นเด็กปะเนี่ย เด็กอยู่หรือเปล่า
เชื่อ ตัวเล็กนะ หุ่นแบบนี้ เราพลาดไปได้วะ
เฮ้ยเราพลาดได้ไงวะ
คนนี้หน้าคุ้นๆนะ ใช่ไหม
เฮ้ยคนนี้ที่นิวบอกว่าหล่ออ่ะใช่ป่าวะ เออหล่อ หล่อแบบสวยอ่ะ เฮ้ย คนเมื่อกี้ชอบคนเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ
โอ้ย
แป๊บนึงตาลาย
เดี๋ยวบอกมาเดี๋ยวเขาก็มา
กี่คนเนี่ย
เดี๋ยว นับไม่ถูกเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมผิวดีจังวะ
คนนี้
อ๋อคนที่แกบอกว่า Kingdom ปะ
เออใน Kingdom อะที่ดูไปแป๊บๆเดียวอะ
เขาเป็นเด็กอยู่แน่เลยอ่ะทำไมเขาเหมือนเด็กเลยอ่ะ เป็นในเต้าอ่ะ
หล่อว่ะหุ่นดีด้วย
หล่อจัง เซ็กซี่มีความคล้ายๆมินอะไรวะชื่อมินอะไรวะ จำชื่อไม่ได้อีก
มีนะ คนนี้เหรอที่พี่บอกอะ
จริงเหรอเฮ้ย
ใช่ไหมที่พี่เดียว
คนนี้ก็ดี คนไหนวะที่ดิวบอก
เฮ้ยมีหลายคนอะ
เฮ้ยคนนี้ก็ดี เฮ้ยเบลเราพลาดอะน้อง
เดี๋ยว โอ้ว้าว คนนี้
เฮ้ย
คนนี้เหรอ
ไม่ใช่เอ้ยทำไมหล่อทุกคนเลยวะ
ทำไมมัน คนนี้หรือเปล่าคนนี้ด้วยคนนี้
คนนี้ ที่บอกหล่ออ่ะเออน่ารักอ่ะหล่อแบบเออหล่อแบบสวยคนเนี้ย
ก็ยังไม่รู้ชื่อไง
แล้วก็ผมเส้นๆนั่นน่ะ
ผม คนนี้เหรอคนนี้
ผมที่สีเป็นไฮไลท์อ่ะ
อ่า
เฮ้ยเขาแลบลิ้น
ตดตดตด คน
เฮ้ยคนนี้สวย
เออโอ้ยเอวแค่โอ้
เฮ้ยสวยอ่ะ
เอวแค่นี้ คุณหน้าผู้หญิงนะหน้าสวยมาก
เบลกัม
ไม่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 สุขุมไว้สุขุม
ไม่ทันแล้ว
ทำไมเราไม่เคยดูวะ
ทำไมเราถึงไม่ดูมากกว่า
แล้วทำไมเราไม่ react MV
เออว่ะ ไม่ได้ดิแต่เนี้ยภาพสวยไง
เออดีละ
แล้วก็เห็นท่าเต้นไง
เห็นหน้าคนชัดอะ
ทำให้เราเห็นหุ่นนะคะ
แต่คนนี้ก็น่ารักนะ
หน้าเด็กกับเบลคน
คนนี้โอคนนี้นี่
โอป้า
oh my god หล่อนะ หุ่นดีจังวะ วงนี้ดีมากไม่เคยดู
พลาดได้ไงวะ
โอ้โห
โคตรดี
ดีจริงเขาเราไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะ คอมเมนต์บอกได้ไหม
The Boyz โอ้โหเบลแล้วเราชมทุกคนเขาก็คือคอมเมนต์ชื่อทุกคนมา
เฮ้ยแต่แบบดี
หล่อแบบโคตรหล่อ
มันมีแบบหลายสไตล์อยู่ในวงเดียวกันเว้ย
เออ
เรามาหาข้อมูลกัน The Boyz The Boyz อ๋อ sorry เราต้องดูยังไงอะ
ไม่ we have to พิมพ์แบบว่า
A few moments later.
อ๋อนี่มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
แก่สุดแค่1996เอง
หนู2004ไง
อ๋อเออก็แก่แหละ
คนนี้ไงที่ผมน้ำตาลอะฮยอนแจ
มันจำหน้าได้ไงว่าสีผมก็คนละสี
1997
โอป้าจบโอป้า
คนนี้
หู
คนนี้
หู
คนนี้
คนนี้เหรอ
จู
ใช่เหรอ
ยอนเหรอ ใช่ป่ะใช่
ใช่เหรอวะ
1998
โอป้าเหมือนกัน
181เลยนะ
เฮ้ย
ว้า
ไม่ธรรมดา
คนนี้ คิว
อะไรเบลมึงหล่อทุกคนฉันจำไม่ได้
คนนี้คนนี้คนนี้ที่หนูบอกอะที่หนูชอบมาตั้งแต่ Kingdom อะ
แล้วเขาเปลี่ยนสีผมแล้วเขาเปลี่ยนใช่เหรออายุเท่าไหร่
จีชังมิน
เฮ้ย
1998
ไม่เด็กนะแต่ว่าหน้าโคตรเด็ก
น้ำหนักน้อยกว่าหนู อ๋อเยอะมาก
ปัง
หมดแล้ว
สุด
มีกี่คนเราลืมนับ
เออวะ
กี่คนนะ11 member
เฮ้ยไม่เยอะนี่ Treasure เยอะกว่า
11 member ใช่ ไม่ได้งานดีหลายคนนะ
ทุกคนอย่าใช้คำว่าหลายคนใช้ว่าทุกคน
ทุกคนแล้วหุ่นดีหุ่นดีละ
อุ้ยฉันเผลอแกะเก้าอี้แกว่ะ
ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวมันก็หลุดอะ ไปได้ไหม
ไปทุกคนปิดคลิปเบลปิดคลิปดิ
อย่าลืมนะคะติดตามช่อง piggydeal ด้วยนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ โคตรไร้สาระแฮ
บ๊ายบายนะคะเจอกัน
โอ้ย